สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พบกับผมอัชรอฟนั่นเอง อ่าเสียงอาจจะแบบไม่ค่อยสดใสสักหน่อยพอดีว่าเป็นหวัดเนาะตอนนี้แถวบ้านมันฝนตกหนักมาก แล้วก็ <laughs> มีน้ำท่วมอะไรนิดหน่อยด้วยเนาะ แล้วก็แสงในคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่สวยเท่าคลิปก่อนเลยนะพอดีว่านั่นแหละตามที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือฝนตกเนาะแสงจากภายนอกก็เลยมันไม่ค่อยมีนะ มันก็เลยจะแบบแอบมืดๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Deck Profile Vanguard Clan Oracle Think Tank ในสายของ สึคุโยมินั่นเองนะ อ่า บางคนก็ถามว่าเออคลิปที่แล้วก็ทำ Oracle ไปแล้วนี่ทำไม Oracle อีกแล้วล่ะคำตอบก็คือเพราะว่าผมมีแต่ Oracle <laughs> โอเค ช่างมันช่างมัน ก็สำหรับสายสึคุโยมิเนี่ย เอ่อต้องบอกไว้ก่อนว่า สำหรับผมนะ มันเป็นสายที่ นอกจากเรื่องการทำ ride chain เนี่ย เอ้ยทำไมมันไม่โฟกัส คือนอกจากการทำ ride chain เนี่ย บอกตรงๆว่ามันเป็น deck ใน Oracle ที่ คิดน้อยที่สุดละในการเล่น อืม คือมันก็แค่แบบว่าถ้าเราทำ ride เนี่ย ถูกต้องตามลำดับปุ๊บ อ่า ถ้าให้ถูกจริงๆต้องมีอันนี้อีกใบหนึ่ง แล้วก็แค่แบบ เออกด skill อะไรของมันได้เลย ไม่ไม่ซับซ้อนเหมือนแบบสายอื่นๆเนาะที่ต้องใช้ความคิดหน่อยหนึ่ง ก็คือถ้าถามว่า ride chain เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเหมือนจะเป็น key หลักของ deck นี้เลยนะ ก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง ride ตามลำดับโดยที่ตัวเริ่มเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เลย เหยี่ยวเทพอิจิเบลชิ แล้วก็เกรดหนึ่งเนี่ย ก็ต้อง ride เป็นตัวนี้เท่านั้นนะ ก็คือต้องมีตัวนี้ขึ้นมืออ่ะ อย่างน้อยก็คือตอนแบบเริ่มเกมเลยต้องมี คือถ้าไม่มี อ่า มันจะเริ่มงานหยาบละ อ่า แล้วก็ ride เป็นตัวนี้เกรดสอง แล้วก็ตัวนี้เกรดสาม จากนั้นก็ พอถ้าจะกด skill มาเนี่ย ก็ ride มันอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือ skill มันจะเริ่มมาตอน ride ride เกรดสามครั้งที่สองนั่นเองนะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการทำ ride chain เนี่ยมันจะแบบว่า เออเป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้นหรือเปล่า จริงๆผมว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เพราะว่า โดยการที่มันบังคับทำ ride chain เนาะ ดังนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมี skill ที่ support ในการ ทำ ride chain เหมือนกัน ซึ่งอย่างเช่นตัวนี้ เมื่อเริ่มต้น ride phase ถ้าใน soul มีเหยี่ยวเทพอิจิเบลชินะ ก็ให้เราเปิดห้านะ แล้วก็เอาหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ให้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือนะ แล้วก็ถ้าทิ้งตัวนี้ก็ได้ ride ใบนี้ ซึ่งมันจะเพิ่มโอกาสในการเจอตัวนี้เผื่อว่าตัวนี้ไม่ขึ้นมือนั่นเอง เอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ ride ส่วนตัวนี้ก็มี skill แบบเดียวกันกับตัวนี้เลย แค่ว่าเอามา ride เกรดสามแค่นั้นเอง อ่า มันก็เพิ่มแค่นี้มันก็เพิ่มโอกาสในการ ride สำเร็จแล้วนะ แต่ว่า โอกาสแบบนี้มันก็ไม่ได้มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใน deck ก็อาจจะมีตัวที่แบบมาช่วยซ่อม ride เช่นกัน ซึ่งผมจะจัดยังไงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่า deck สึคุโยมิเนี่ย ก็ต้องใส่สึคุโยมิทุกร่าง ร่างละ เอ่อ สี่ใบ อ่า ร่างละสี่ใบนะ ตัวเริ่มก็อย่างที่บอกไปว่าบังคับใช้เป็นน้องเหยี่ยว โอเค เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาดูตัวเกรดสามภายใน deck กันนะ ซึ่งแน่นอนฮะ ด้วยความที่มันจำเป็นต้องทำ ride chain ให้สำเร็จเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะทำไม่สำเร็จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใบแรกผมจะใส่เป็นตัวนี้เลย Imperial Daughter เมื่อลงสนาม Counter Blast หนึ่ง เปิดสอง นำหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ย เอาเข้า soul หรือไว้บนสุดของกองการ์ด อ่า ก็คือเราจะใช้ตรงนี้แหละ ตรงที่บอกว่าเอาเข้า soul เอามาช่วย เอ่อ ซ่อม ride เนาะ ก็นั่นแหละ แล้วแต่สถานการณ์กันไป ผมก็จะใส่ไปสองใบ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ย ตัวนี้แหละที่จะทำให้ อ่า สึคุโยมิเนี่ย สามารถใช้กด skill ตัวนี้ได้ตั้งแต่มันลงมาครั้งแรกเลย ก็คือตัวนี้ อ่า เมื่อคุณดูการ์ดจากกองการ์ดคุณด้วยความสามารถใน turn คุณสามารถ soul charge หนึ่ง อ่า เผื่อว่าเราเนี่ยดวงดีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวขอยกตัวนี้มาเลยแล้วกัน สมมติว่าเราลงตัวนี้ไปเนี่ย เปิด top กองใช่ไหม แล้วก็เจอสึคุโยมิเนี่ย เราก็เรียงสึคุโยมิไว้บนสุดกอง พอเรียงเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ก็กด skill ตัวนี้ต่อเลย มันเพราะว่ามันได้ทั้งช่อง van ช่อง rear เนาะ ก็คือให้มันเนี่ยยืนยืนอยู่ช่อง rear แล้วก็กด skill soul charge เลยทีนี้ เราก็จะได้ สึคุโยมิใน soul ครบสามใบ แล้วก็กด skill ของมันได้เลย ก็ค่อนข้างดีน่าจะใส่สามใบก็โอเคเหมือนกันเนาะ แต่ว่าผมขอแบบเอาเอาชัวร์ก่อนก็คือใส่ทั้ง Imperial ทั้งตัวนี้เนาะ จะได้แบบมีตัวช่วยซ่อม ride อะไรด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีดวงเรามันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้น แล้วก็เกรดสามใบสุดท้ายเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ Victorious Deer อ่า เอามาส่วนใหญ่ผมก็เอามายืน rear เนาะ แบบเอาไว้มาช่วยปิดเกมอะไรเงี้ย เป็นตัวที่ปิดแรงมาก เออ แรงมากจริงๆบอกตรงๆ แล้ว แล้วก็ deck นี้เนี่ย ผมจะจัดเป็น สิบหก ไม่ใช่ สิบหก สิ พูดผิด มันต้อง สิบสอง cri เออ เพราะฉะนั้นการที่จะแบบเปิด top แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้วย skill ของซึคุหรือว่ากวางก็ตามเนี่ย มันมีโอกาสเจอ cri สองใบอ่ะสูงอยู่แล้ว มันปิดเกมแรงดีนะ ก็เลยใส่มา นี่ก็หมดไปแล้วนะกับเกรดสาม ต่อมาเนี่ยเราก็ไปดูเกรดสองกันต่อ ซึ่งใบแรกเนี่ย จริงๆ ใบนี้จะใส่สี่ใบก็ได้นะ ไม่มีปัญหาเหมือนกัน Rectangle Magus เมื่อลงสนาม Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่ง เปิดสองนะ ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เปิดสอง แล้วก็เรียง แล้วก็จั่ว เออ ก็สามารถเอามาเพิ่มมือได้นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ย อันนี้เอามายืนข้างๆท้ายเกมมันก็แอบแรงเหมือนกันนะ เมื่อคุณ drive check พบ trigger unit ได้รับ power เพิ่มอีก ห้าพัน ก็คือ อ่า มันจะ คือ late game เนี่ย ยังไง ถ้ากด skill ซึคุกับกวางเนี่ย โอกาสที่จะเจอ trigger มันสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเจอ double trigger เนี่ย มันก็จะบวกเพิ่มไปอีกหมื่นเลยนะ อืม ก็ใส่ไปสามใบหรือสี่ใบก็ได้นะ ต่อมาอีกตัว อีกตัวหนึ่ง Silent Tom จริงๆจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้นะ แม่ชีมาคารอน เออ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อ่า จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผม อ่า เอฟ ซี คุณทอมเขานะ ก็คือชอบส่วนตัวได้แหละ ก็เลยใส่ตัวทอมมา ก็คือมี skill ที่เวลาตีเนี่ย กดดันคู่แข่งได้นะ ก็คือในกรณีโฟกัสซิในการต่อสู้ที่อยู่ในที่โจมตี vanguard คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit มาลง guardian ได้นะ ก็คือถ้ามี perfect guard เนี่ย ใช้ได้แค่แบบ พี จี เกรดศูนย์เท่านั้นนะ ที่เป็น draw พี จี ก็กดดันได้ดีเลย สำหรับตัว เอ่อ เกรดสองใบสุดท้ายเนี่ย ผมใส่ตัวนี้มาใบเดียวนะ จริงๆผมไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าใส่เพราะว่ามีใบเดียวนะ ผมมีอีกแต่ว่าคือบางตาเนี่ยมันก็ได้ใช้เนาะ แต่ว่าบางตามันก็ไม่ได้ใช้อะ มันแล้วแต่ดวงในแต่ละตาว่ามือเราจะถึงสิบใบไหม ก็คือถ้ามือเรามีสิบเนี่ยได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ครีบวกหนึ่งง่ายๆเลย เออ ก็เอามาตีแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นเกรดสองทั้งหมดนะ ต่อไปเราก็มาดูเกรดหนึ่งกันต่อเลย เกรดหนึ่งตัวนี้ได้ใช้แน่นอน คอเรเมกัสนะ มันไม่โฟกัสอีกแล้ว เพราะว่าไม่มีแสงแน่ๆเลย เมื่อลงสนามก็ดูสองแล้วก็เรียง อืม ก็เอามา call ต้นเกมเนี่ย ก็เพิ่มโอกาสเจอ trigger ได้เหมือนกัน คือมันสารพัดประโยชน์นะ ในไอการดูกองของตัวนี้เนี่ย แล้วก็มันไม่มี cost อะไรนะ แค่เราไม่ได้จั่วเหมือน เอ่อ เมกัสเกรดสอง ไอใบเนี้ย แค่นั้นเอง แต่ว่าได้ใช้แน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ได้ใช้เหมือนกันนะ กระต่ายขาวอินาบะ ซึ่งจะเป็นตัวที่เอามาซ่อม ride อีกตัวหนึ่งใน deck นี้นั่นเอง คือตัวซ่อม ride เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะ จริงๆผมแนะนำให้ใส่สี่ใบนะ แต่ว่าด้วยการที่ผมยัดกับการ์ดบางใบไปแล้วด้วยแหละ คือ deck นี้เนี่ยช่องว่างในการเปลี่ยนการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะ ก็เลยแบบแอบคิดเยอะนิดนึงตอนจัด deck ซึ่งกระต่ายขาวอินาบะ <laughs> ลิ้นพันทุกคลิปเลย กระต่ายขาวอินาบะเนี่ยมี skill เมื่อจบการต่อสู้ที่มัน boost van เกรดสามนะ เอาการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง อันนี้แหละเป็น skill ที่จะเอามาช่วยซ่อม ride เราได้นะ เพราะฉะนั้นใส่ไปเลยสี่ใบเลย ผมใส่สามใบ <laughs> แล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายเนี่ย จริงๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเนื่องด้วยที่ deck นี้เนี่ยผมจัดแบบสิบสอง cri นะ ผมก็เลยใส่ พี จี มา แบบ ใส่ พี จี มาเล่น safe นิดหน่อย จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่า deck นี้มันก็เป็น deck Protect อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเนื่องจากผมเป็นสายเล่น safe จะมีบางตาที่ผมไปเล่นกับเขาแล้ว ไอ้บางที Protect มันก็ไม่พอนะ เออ ผมก็เลยใส่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่ พี จี แทน พี จี เกรดหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ก็ คือเกรดหนึ่งทั้งหมดละ อ่า trigger ก็อย่างที่บอกไปนะ Oracle เนี่ยมันจัด สิบหก cri ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ ไม่ใช่ สิบหก cri สิ พูดผิดอีกแล้ว เออ สิบสอง cri อืม ผมก็เลยใส่ตามนี้เลย ก็คือ สิบสอง cri สี่ heal เอามาให้แรงไปเลย ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ deck สึคุโยมิ ก็เป็นอีก deck หนึ่งใน Oracle ที่ผมว่าค่อนข้างเล่นสนุกเลย มันท้าทายดีที่ต้องทำ ride chain เนี่ย แต่ว่านอกจากการทำ ride chain เนี่ย นอกนั้นมันเล่นง่ายหมดเลย อืม <laughs> มันไม่มีอะไรยากละ นอกจาก นอกจากเรื่องการทำ ride chain แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าสนุกดี สามารถเอาไปปรับใช้ได้ เอาไปปรับตามได้ในแบบของตัวเองเลยนะ ไม่จำเป็นต้องจัดตามผมก็ได้ แล้วก็ต้องบอกให้ก่อนนะว่าใน Vanguard เนี่ยผม main deck เอ่อ Oracle กับ Genesis มาตั้งแต่ก่อนกลับมาเล่นนะ ก็คือภาคเก่านู่นเลย ผมเล่น ภาคผมเริ่มเล่น Vanguard ภาค Legion นะ เล่นเป็นของมิซากินี่แหละ ก็คือสมบัติสวรรค์เนาะ ก็คือหรือก็คือทุกคนอาจจะได้เห็น clan Oracle กับ Genesis ในในช่องผมค่อนข้างเยอะหน่อย clan อื่นอาจจะไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปได้นะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ